ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน หัวใจของเรากลับเหมือนช้าลง เมื่อพบกับความสูญเสีย ความพลัดพราก หรือเหตุการณ์ที่ไม่เป็นดั่งหวัง แต่หากเรามองให้ลึกลงไป เราจะพบความจริงหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ความจริงที่เปลี่ยนความเศร้าให้กลายเป็นปัญญา ความจริงที่เปลี่ยนความเสียใจให้กลายเป็นการวางใจ และความจริงนั้นคือ ความไม่เที่ยง หลายคนได้ยินคำว่าไม่เที่ยงมานาน แต่มีเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจจริงๆว่า ไม่เที่ยงคืออะไร ไม่เที่ยงไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างต้องหายไป แต่หมายถึงทุกอย่างเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย เพราะสิ่งที่เปลี่ยนได้ก็ย่อมพ้นจากการควบคุมของเรา และสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ก็ไม่ควรเอามาเป็นภาระของใจ เมื่อเราเข้าใจ ความไม่เที่ยงจะไม่ทำให้เราหมดหวัง แต่ทำให้เราวางความคาดหวังที่เกินจริง ทำให้เราเห็นความเป็นจริงอย่างเป็นธรรมชาติ และเมื่อใจเห็นความจริง ใจก็ไม่ต้องเสียใจนาน คำสอนนี้เรียบง่ายแต่ลึกที่สุดในชีวิตมนุษย์ เพราะทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่หัวใจตกลงไปในความเศร้า ทุกคนล้วนเคยรู้สึกว่าทำไมสิ่งดีๆ ถึงอยู่กับเราไม่นาน เพื่อนที่สนิทที่สุดจากไป ความรักที่เคยสัญญาว่าตลอดไปกลับจบลง คนที่เคยอยู่ข้างๆวันนี้ไม่อยู่แล้ว แม้กระทั่งตัวเราเองก็ยังไม่เหมือนเมื่อวาน หากเราไม่เข้าใจความจริงของสิ่งเหล่านี้ ความเจ็บปวดจะลากเราไว้ และความเสียใจจะยืดเยื้อยาวนานกว่าที่ควรจะเป็น แต่หากเข้าใจ ใจจะค่อยๆเบา ค่อยๆรับได้ ค่อยๆยอมได้ ค่อยๆปล่อยได้ โดยไม่ต้องเกลียดตัวเอง โดยไม่ต้องฝืน และโดยไม่ต้องรีบร้อน เพราะปัญญาไม่เคยรีบร้อน มันแค่ค่อยๆ สว่างในเวลาที่เหมาะสม ลองคิดดู ทุกความสัมพันธ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แท้จริงไม่เคยสัญญาว่าจะอยู่ตลอดไป ไม่มีใครบอกเราว่า ฉันจะไม่มีวันเปลี่ยน แต่เราเป็นฝ่ายสร้างสัญญานั้นเองในใจ เราคิดว่ามันต้องเหมือนเดิม แต่ชีวิตไม่เคยอยู่เฉย ชีวิตเปลี่ยนตลอดเวลา ความรู้สึกคนก็เปลี่ยน ใจคนก็เปลี่ยน สภาพแวดล้อมก็เปลี่ยน ร่างกายก็เปลี่ยน โลกก็เปลี่ยน แม้กระทั่งความคิดของเราตอนนี้ ก็ไม่เหมือนความคิดก่อนนอนเมื่อคืน แล้วเราจะคาดหวังให้สิ่งอื่น ๆ ไม่เปลี่ยนเลยได้อย่างไร นี่คือความลึกซึ้งของคำว่าอนิจจัง ความไม่เที่ยง ไม่ใช่เพียงหลักปรัชญา แต่เป็นกุญแจที่ช่วยให้มนุษย์หยุดทุกข์โดยไม่ต้องหลีกหนีความจริง เมื่อคนรักจากไป ความไม่เที่ยงช่วยให้เราเห็นว่า เราก็เคยมีช่วงเวลาที่ดี และช่วงเวลานั้นก็เปลี่ยนตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่ความผิดของใคร ไม่ใช่บทลงโทษจากโชคชะตา แต่เป็นธรรมชาติของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป เมื่อโอกาสทางการเงินหายไป ความไม่เที่ยงสอนให้เรารู้ว่า ไม่ใช่เพียงโชคไม่ดี แต่มันเป็นวงจรของชีวิต บางช่วงเราขึ้น บางช่วงเราลง บางช่วงเราได้ บางช่วงเราต้องเสีย แต่ถ้าใจยอมรับได้ เราจะเริ่มต้นใหม่ได้อย่างมั่นคงกว่าเดิม เมื่อคนรักเราป่วย ความไม่เที่ยงช่วยให้เราวางความกลัว เพราะมนุษย์ทุกคนล้วนต้องเจอจุดที่ร่างกายอ่อนแรงลง ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ไม่มีใครต้านได้ และยิ่งเรายอมรับได้เร็วเท่าไหร่ เรายิ่งอยู่กับคนที่เรารักด้วยความเห็นคุณค่ามากขึ้นเท่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดมีความเกิดเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับเป็นธรรมดา ฟังดูง่าย แต่เป็นความจริงที่ทุกคนหนีไม่พ้น เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนมีจุดเริ่มต้น และทุกอย่างที่เริ่มต้น ล้วนมีจุดจบ สิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราจะทุกข์กับมัน หรือจะเข้าใจมัน หลายคนเสียใจนานเพราะคิดว่า มันไม่ควรเกิด มันไม่น่าจบแบบนี้ มันควรจะดีตลอดไป แต่ชีวิตไม่เคยสัญญาเช่นนั้น ผู้ที่เข้าใจความไม่เที่ยง จะไม่ทำร้ายตัวเองด้วยความคิดที่ต้านโลก แต่จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกตามความเป็นจริง และนั่นคือความแข็งแรงที่แท้จริง ไม่ใช่ความแข็งแกร่งแบบฝืน แต่เป็นความแข็งแรงของใจที่ยอมรับได้ ใจที่ยอมรับได้ไม่ใช่ใจที่แพ้ แต่เป็นใจที่ชนะความคาดหวังเกินจริง ชนะความฟุ้งซ่าน ชนะความยึดติด และชนะความทุกข์ที่เกิดจากการเข้าใจผิดคิดว่าสิ่งต่างๆต้องเหมือนเดิม บางครั้งเราคิดว่าเราเสียใจเพราะเรื่องที่เกิด แต่จริงๆเราเสียใจเพราะคิดว่ามันไม่ควรเกิด นี่คือสาเหตุที่คนที่เข้าใจความไม่เที่ยง ยอมรับได้เร็วกว่า และปล่อยได้ง่ายกว่า ไม่ใช่เพราะเขาใจร้าย ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้สึก แต่เพราะเขารู้ความจริงของความรู้สึก เขารู้ว่าความเศร้าก็ไม่เที่ยง ความเจ็บก็ไม่เที่ยง ความผิดหวังก็ไม่เที่ยง ทุกอย่างเกิด แล้วดับ แม้ความเสียใจเองก็ไม่อยู่กับเราเสมอไป มันขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าใจมันหรือเปล่า หากเราไม่เข้าใจ ความเสียใจจะยืดออกไป แต่ถ้าเข้าใจ มันจะค่อยๆจางลงตามธรรมชาติ เหมือนน้ำฝนที่ค่อยๆซึมลงดิน เหมือนเมฆที่ค่อยๆลอยผ่าน เหมือนลมพัดที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เพราะความไม่เที่ยงไม่ได้สอนให้เราหยุดรัก แต่สอนให้เรารู้วิธีรักโดยไม่ทำร้ายตัวเอง สอนให้เรารู้วิธีอยู่กับคนที่เรารักด้วยสติ ไม่ใช่ด้วยการยึดติดจนเจ็บ สอนให้เรารู้ว่า วันนี้ที่มีอยู่คือสิ่งที่มีค่าที่สุด เพราะมันอาจไม่กลับมาอีก และการเข้าใจเช่นนี้ทำให้เราสร้างช่วงเวลาที่ดีกว่าเดิม เมื่อเรามองลึกลงไปในชีวิตของตัวเอง เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกเหตุการณ์ที่ทำให้เราทุกข์หนักๆนั้น ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความรู้สึกที่ผูกพันกับสิ่งนั้นมากเกินไป สิ่งนั้นอาจเป็นคน คนรัก เพื่อน ครอบครัว งาน เงิน ความฝัน หรือภาพในใจที่เราอยากให้มันเป็นตามที่เราคิด เมื่อสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนไป เราจึงรู้สึกเหมือนหัวใจถูกดึงออกทั้งดวง เพราะเราเคยหวังว่ามันจะเที่ยง แต่แท้จริงแล้ว มันไม่เคยเป็นเช่นนั้น คนที่เข้าใจความไม่เที่ยง จะเริ่มมองเห็นว่า ทุกความรู้สึกดีที่เคยมี ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อจะอยู่กับเราตลอดไป แต่มาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ ได้เติบโต และจากไปในเวลาอันเหมาะสม ไม่ต่างจากดอกไม้ที่บานในฤดูกาลของมัน มีช่วงเวลาให้เราได้ชื่นชม ก่อนที่มันจะร่วงโรยตามธรรมชาติ หากเราพยายามจับมันไว้ตลอดเวลา เราจะพบว่าความสวยของดอกไม้นั้น จะกลายเป็นความทุกข์ของเราเอง เพราะเราฝืนสิ่งที่ธรรมชาติไม่ได้สร้างมาเพื่อหยุดนิ่ง ใจของเราก็เช่นเดียวกัน ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นเหมือนคลื่นที่กระเพื่อมขึ้นมา แล้วค่อยๆ สงบหายไป ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความรัก ความเกลียด ความกลัว หรือความผิดหวัง ไม่มีอารมณ์ไหนที่คงอยู่กับเราตลอดไปแม้แต่นาทีเดียว มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปอย่างเงียบๆ หากเรามองทัน มันก็จะผ่านไปอย่างง่ายดาย แต่หากเรายึดไว้ มันจะกลายเป็นเงาที่ตามหลอกเราไม่รู้จบ หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าความเสียใจไม่หายไปสักที จริงๆ แล้วมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา แต่เป็นเพราะเราคิดถึงมันซ้ำๆ ให้ใจกลับไปสัมผัสความเจ็บเดิมอีกครั้ง เหมือนเรามีแผลเล็กๆ ที่กำลังจะหาย แต่เราเอานิ้วไปแกะมันทุกวัน บ่นกับตัวเองทุกคืน ทำไมมันยังเจ็บ ทำไมมันยังไม่หาย ทั้งๆที่จริง มันพร้อมจะหายตั้งนานแล้ว เพียงแต่เราไม่ยอมให้มันได้พักเพื่อสมานตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกข์เกิดเพราะยึด และความยึดนั้นมักเกิดจากความคิดที่ว่าสิ่งนี้ควรอยู่กับฉันตลอดไป แต่ชีวิตไม่เคยบอกว่าอะไรควรหรือไม่ควร ชีวิตแค่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมัน คนที่มาเจอเราในชีวิต ก็มีเหตุที่ต้องมา วันที่เขาจากเราไป ก็มาจากเหตุที่ควรไป หากเราเข้าใจจุดนี้ ใจจะเริ่มเบาเหมือนยกของหนักลงจากบ่า ลองนึกถึงใครบางคนที่คุณเคยรักสุดหัวใจ คนที่ทำให้คุณยิ้มได้ง่าย ๆ แต่ในวันนี้เขาอาจเดินออกไปจากชีวิตคุณแล้ว เราอาจเศร้า เสียดาย คิดถึง หรือถามตัวเองว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ แต่ความไม่เที่ยงบอกกับเราว่า เพราะมันถึงเวลาของมัน ไม่มีอะไรผิด ไม่มีใครผิด ไม่มีใครต้องรับโทษ มันเป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านของชีวิตที่ไม่มีใครหนีได้ ในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์สิ้นสุดลง เรามักคิดว่าโลกทั้งใบพังทลาย แต่ถ้าผ่านไปอีกระยะหนึ่ง เราจะพบว่าเราเติบโตขึ้น เราเข้มแข็งขึ้น และเรามองเห็นตัวเองชัดขึ้น นี่คือผลการยอมรับความไม่เที่ยง ที่ค่อยๆ กัดกร่อนความยึดมั่นในใจเราอย่างอ่อนโยน เหมือนสายน้ำที่ไหลผ่านหิน ไม่ได้ทำให้หินแตกในทันที แต่มันทำให้มันเปลี่ยนรูปทีละน้อย จนวันหนึ่งเราหันกลับมามองแล้วพบว่า ใจเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในทางตรงกันข้าม คนที่ไม่เข้าใจความไม่เที่ยง จะใช้พลังมหาศาลในการพยายามรั้งสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้ว พยายามยื้อความรักที่หมดอายุ พยายามเก็บภาพในอดีตที่ไม่วันกลับมา พยายามทำให้คนที่เดินจากไปแล้วกลับมาเหมือนเดิม ทั้งที่ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปแล้ว โลกของเขาหมุนไปอีกทางหนึ่งแล้ว จังหวะชีวิตของเขาไม่ตรงกับเราอีกต่อไป การฝืนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทำให้เราเจ็บมากกว่าการยอมรับความจริงเสมอ บางครั้งความเสียใจของเราไม่ได้เกิดจากการจากลา แต่เกิดจากความหวังว่าสิ่งที่จากไปจะกลับมาเหมือนเดิม แต่ถ้าเรามองด้วยตาธรรม เห็นความไม่เที่ยงตามที่มันเป็น เราจะเริ่มเข้าใจว่ามันไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิม มันแค่ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน และเราต่างหากที่ต้องเรียนรู้ที่จะปรับจังหวะใจ ให้สอดคล้องกับโลกที่หมุนไปต่อไปเสมอ ทุกข์ที่หนักที่สุดของมนุษย์ คือการยึดสิ่งที่กำลังเปลี่ยน ว่าไม่ควรเปลี่ยน แต่เมื่อเราเห็นความจริงว่าทุกอย่างเปลี่ยนอยู่เสมอ ความยึดนั้นจะค่อยๆคคลาย เหมือนปมที่ผูกแน่นมานาน เมื่อได้รับความเข้าใจที่ถูกต้อง มันจะคลายตัวเองออกอัตโนมัติ ไม่ต้องใช้แรง ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องฝืน เพียงแค่เปิดใจยอมรับความจริงเท่านั้น หลายคนบอกว่าการปล่อยวางยากมาก แต่จริง ๆ แล้วการปล่อยวางไม่ได้ยาก สิ่งที่ยากคือการยอมรับว่าไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดไป และนั่นคือจุดที่ความทุกข์เริ่มต้น เพราะเราอยากให้สิ่งที่ไม่เที่ยง เที่ยง อยากให้สิ่งที่เปลี่ยนอยู่เสมอ หยุดนิ่ง อยากให้คนที่มีหัวใจเป็นของตัวเอง เดินตามใจเรา อยากให้โลกตาที่หมุนไปตามธรรมชาติ หยุดอยู่กับเราคนเดียว เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยง การปล่อยวางจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องบังคับ เมื่อความรู้สึกถูกมองด้วยปัญญา ความโกรธจะสลาย เมื่อการเปลี่ยนแปลงถูกยอมรับ ความกลัวจะเบาบาง เมื่อการพลัดพรากถูกเข้าใจ ความเศร้าจะกลายเป็นความอ่อนโยน เพราะเราเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดกับเรา ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเพียงคนเดียว ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเรา แต่เกิดขึ้นเพื่อให้เรารู้จักชีวิตมากขึ้น บางช่วงเราต้องเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เหมือนหัวใจถูกบีบแน่น แต่ความไม่เที่ยงสอนเราว่า แม้ความเจ็บก็ไม่อยู่ตลอดไป มันจะค่อยๆคคลาย ค่อยๆจาง ค่อยๆเบา เหมือนฟ้าที่ครึ้มทึม ไม่ได้ตั้งใจอยู่มืดตลอดวัน แต่กำลังรอเวลาที่เมฆจะเคลื่อนผ่าน เพื่อให้แสงสว่างค่อยๆ กลับมาอีกครั้ง
เมื่อเราพูดถึงความไม่เที่ยง หลายคนอาจจะคิดถึงอารมณ์ ความรู้สึก หรือสิ่งของที่ผุพังไปตามกาลเวลา แต่ความไม่เที่ยงที่ทำให้มนุษย์เจ็บปวดที่สุด ไม่ใช่สิ่งของ ไม่ใช่ทรัพย์สิน และไม่ใช่ความฝันที่ล้มเหลว แต่คือความไม่เที่ยงของความสัมพันธ์ ความผูกพันที่เราทุ่มเทหัวใจ ความรักที่เราเชื่อว่าจะอยู่ไปตลอด แม้เราจะรู้ว่าทุกอย่างเปลี่ยน แต่ลึกๆ เราก็อยากให้คนที่เรารักไม่เปลี่ยนไป ในความเป็นจริง ไม่มีหัวใจของใครหยุดนิ่งให้เราได้ หัวใจของเขามีจังหวะของเขา หัวใจของเรามีจังหวะของเรา และบางครั้ง จังหวะนั้นก็ไม่ตรงกันอีกต่อไป พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดเป็นของเราจริง ย่อมอยู่กับเรา แต่สิ่งใดไม่ใช่ของเรา แม้รักษาแค่ไหน ย่อมต้องพลัดพรากไปคำนี้ไม่ได้ให้เราท้อแท้ แต่ให้เรารู้ว่า ความรักไม่ใช่การยึด ความผูกพัน ไม่ใช่การคาดหวังให้ใครอยู่กับเราเสมอ มันคือการให้หัวใจของสองคนได้เติบโตไปตามเหตุปัจจัยของตน และเมื่อถึงเวลาที่เส้นทางต้องแยกจากกัน การยื้อหยุดฉุดดึงจะทำให้ทุกคนเจ็บมากขึ้น แต่การยอมรับอย่างสงบจะทำให้เรายังรักษาความงามในหัวใจได้อยู่ หลายครั้งเราไม่ได้เจ็บเพราะเขาจากเราไป แต่เจ็บเพราะเราไม่ยอมรับว่ามันถึงเวลาแล้ว ความรักมีช่วงเวลาของมันเสมอ ช่วงที่เริ่มต้น สวยงาม ช่วงที่เติบโต อบอุ่น ช่วงที่เปลี่ยนแปลง เราต้องเรียนรู้ ช่วงที่จบ เราต้องยอมรับ ไม่มีใครอยากให้ความรักจบลง แต่ไม่มีความรักใดที่คงรูปอยู่เหมือนเดิม มันเปลี่ยนตามวัย ตามประสบการณ์ ตามความคิด ตามความฝัน และตามเส้นทางชีวิตที่กำลังพาแต่ละคนไปข้างหน้า บางคนยังรัก แต่กำลังต้องเดินตามความฝัน บางคนยังผูกพัน แต่ต้องเลือกเส้นทางที่ทำให้ชีวิตมั่นคง บางคนยังรู้สึกดี แต่สิ่งแวดล้อมทำให้ต้องถอยออก บางคนยังห่วงใย แต่ใจเริ่มต้องการการเติบโต นี่คือความไม่เที่ยงที่ทำงานเงียบๆอยู่ในความสัมพันธ์ทุกแบบ แต่การที่บางสิ่งเปลี่ยน ไม่ได้แปลว่าความรักที่เคยมีไม่มีค่า เพราะแม้สิ่งดีจะจากเราไป แต่สิ่งดีที่มันเคยให้เรายังอยู่ ยังสอนเรา ยังสร้างเรา และยังทำให้เรากลายเป็นเราของวันนี้ เมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยงในความรัก เราจะเริ่มรักอย่างมีสติ ไม่ใช่รักแบบหวังว่าอย่าเปลี่ยน แต่รักแบบเข้าใจว่าเปลี่ยนเป็นธรรมดา และเมื่อถึงวันที่ความสัมพันธ์ต้องจบ เราจะเศร้า แต่ไม่พัง เราจะร้องไห้ แต่ไม่เกลียด เราจะคิดถึง แต่ไม่โทษตัวเอง เพราะเราเห็นความจริงว่า ทุกอย่างมีจุดเริ่มต้น และมีจุดจบ ไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่พ้นจากธรรมชาตินี้ได้เลย การเข้าใจความไม่เที่ยงไม่ได้ทำให้เรารักน้อยลง แต่ทำให้เรารู้จักรักอย่างลึกซึ้งกว่าเดิม คือรักโดยไม่ยึด รักโดยไม่กดดัน รักโดยไม่ต้องทำให้อีกคนเป็นในแบบที่เราคาดหวัง ความรักที่แท้จริงคือการให้ที่ว่าง ให้เขาได้เป็นตัวของเขา ให้เขาได้เติบโตตามทางของเขา ให้เขาได้มีเส้นทางของตัวเอง และหากเขายังเลือกเรา นั่นคือความงาม แต่หากเขาต้องเดินจากไป เราก็ยังยืนอยู่ได้ ความเจ็บปวดที่เกิดจากการจากลาไม่ใช่ความผิดพลาด มันคือบทเรียนชีวิตที่สอนว่า เราไม่ควรฝากความสุขทั้งหมดไว้ที่ใครคนหนึ่ง เราไม่ควรฝากหัวใจไว้ในมือของคนที่เราควบคุมไม่ได้ เพราะหัวใจของเขาเปลี่ยน หัวใจของเราเปลี่ยน โลกเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยน ความจริงคือ ไม่มีใครทำให้เราเจ็บได้มากเท่ากับความยึดติดของเราเอง แต่เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยงอย่างที่มันเป็น หัวใจจะค่อยๆ เปลี่ยนการถามว่าทำไมเขาต้องไป ไปเป็น เขาอยู่กับฉันในเวลาที่ควรอยู่แล้ว หัวใจจะเปลี่ยนจากทำไมมันต้องจบ ไปเป็นมันถึงเวลาของมันแล้ว ความรักที่จบลงไม่ได้จากไปแบบไร้ค่า มันแค่ทำหน้าที่ของมันเสร็จแล้ว มันสอนเรา มันหล่อหลอมเรา มันทำให้เราเติบโต และเมื่อมันจากไป ปัญญาจะค่อยๆขึ้นมาแทนความเจ็บ เหมือนดวงอาทิตย์ที่เริ่มแสงแรกหลังคืนที่มืดมิด บางครั้งคนที่จากไป ไม่ได้จากไปเพื่อทำร้ายเรา แต่จากไปเพื่อให้ชีวิตเรามีพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ เพื่อให้เราได้เรียนรู้ตัวเอง เพื่อให้เราได้ค้นพบเส้นทางที่เหมาะกับเรา และเพื่อให้หัวใจเราแข็งแรงกว่าเดิม เมื่อเรามองชีวิตด้วยความไม่เที่ยง เราจะไม่เกลียดคนที่เดินออกไป เราจะไม่โกรธสิ่งที่เปลี่ยนไป เราจะไม่โทษโชคชะตา แต่เราจะยอมรับด้วยใจที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนว่า มันก็แค่ถึงเวลา เหมือนฤดูกาลที่เปลี่ยน เหมือนใบไม้ที่ร่วง เหมือนน้ำที่ไหล เหมือนลมที่ผ่าน เราควบคุมไม่ได้ และไม่จำเป็นต้องควบคุม สิ่งเดียวที่จำเป็นคือ อยู่กับปัจจุบันอย่างเข้าใจ ให้คุณค่ากับคนที่ยังอยู่ ให้รักกับตัวเอง ให้โอกาสหัวใจได้พัก และให้เวลาเป็นหมอยาที่ดีที่สุด เมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยง หัวใจจะไม่แข็ง แต่จะอ่อนโยน ไม่หนีความจริง แต่จะมองตรงเข้าไปในมัน ไม่พยายามรั้งสิ่งที่กำลังจะไป แต่จะกอดมันครั้งสุดท้ายด้วยความขอบคุณ เพราะเราเห็นแล้วว่า ความรักไม่ใช่การเป็นเจ้าของ แต่คือการซาบซึ้งในช่วงเวลาที่ได้มีร่วมกัน ไม่ว่าจะสั้นหรือยาว มันก็มีคุณค่า เท่าที่มันควรมี
เมื่อเราเริ่มเห็นความไม่เที่ยงของความรัก ความสัมพันธ์ และความรู้สึกในใจตัวเองแล้ว ชีวิตจะเริ่มพาเราเข้าสู่บทเรียนที่ละเอียดขึ้น นั่นคือ การสังเกตความทุกข์ที่ยังหลงเหลืออยู่ภายในว่า จริงๆ แล้วมันเกิดจากอะไร เกิดเพราะใคร หรือเกิดเพราะมุมมองที่เรามีต่อเหตุการณ์นั้นมากกว่า ความเจ็บปวดที่คงอยู่นานที่สุด ไม่ใช่ความเหตุการณ์ภายนอก แต่คือเรื่องราวที่เราสร้างขึ้นในใจ แล้วเล่าให้ตัวเองฟังซ้ำๆ มนุษย์ทุกคนมีนิสัยหนึ่งเหมือนกัน นั่นคือ การทบทวนความเจ็บ ไม่ต่างจากการเปิดแผลเดิมซ้ำๆ เหมือนไม่ยอมให้มันหาย เราย้อนคิดว่าเราน่าจะทำดีกว่านี้ เราน่าจะไม่พูดแบบนั้น เราน่าจะรักษาเขาไว้ให้ได้ เราน่าจะไม่ปล่อย เราน่าจะไม่ประมาท เราน่าจะไม่รักมากเกินไป เราน่าจะกลายเป็นมีดที่ทิ่มใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่ความจริงก็คือ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น เกิดขึ้นเพราะเงื่อนไขของวันนั้น เพราะอารมณ์ของวันนั้น เพราะความคิด ความรู้ และวุฒิภาวะของวันนั้น มันเป็นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดในขณะนั้นแล้ว และไม่มีใครสามารถย้อนเวลากลับไปเป็นคนที่ฉลาดกว่าเดิมได้ในทันที พระพุทธเจ้าสอนว่า เมื่อเหตุและปัจจัยครบ มันย่อมเกิด เมื่อหมดเหตุปัจจัย มันย่อมดับ ประโยคนี้สามารถรักษาแผลใจได้ลึกกว่ายาใดๆ เพราะมันทำให้เราเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้เกิดเพราะความผิดพลาดของเรา ไม่ได้เกิดเพราะโชคชะตาไม่รักเรา ไม่ได้เกิดเพราะกรรมลงโทษเรา แต่มันเกิดขึ้นเพราะเงื่อนไขทั้งหมดรวมกันในขณะนั้น และเมื่อปัจจัยเปลี่ยน ทุกอย่างก็ต้องจบลงตามธรรมชาติ คนที่เข้าใจความไม่เที่ยงสุดหัวใจ จะเริ่มมองชีวิตด้วยสายตาเมตตาต่อตัวเองมากขึ้น ไม่ตีตัวเอง ไม่ด่าใจตัวเอง ไม่โทษโชคชะตา ไม่เกลียดอดีต แต่จะยิ้มเบาๆ และบอกกับตัวเองว่า ฉันทำดีที่สุดแล้ว ในเวลาที่ฉันยังไม่รู้เท่าวันนี้ ความทุกข์ไม่ได้หายเพราะเหตุการณ์เปลี่ยน แต่หายเพราะมุมมองของเราต่อเหตุการณ์นั้นเปลี่ยน เมื่อเราปล่อยให้หัวใจเรียนรู้อย่างไม่เร่งรีบ ความเจ็บจะค่อยๆ แปลเป็นปัญญา เหมือนน้ำที่ค่อยๆ ขัดหินจนเรียบ ไม่ใช่มาจากแรง แต่จากการไหลอย่างต่อเนื่อง บางคนที่ผ่านความรักที่เจ็บมากๆ วันหนึ่งเขาจะย้อนกลับมาบอกตัวเองว่า ดีแล้วที่มันจบลงในเวลานั้น เพราะถ้าไม่จบ ฉันคงไม่เติบโตมาถึงวันนี้ นี่คือความสวยงามของความไม่เที่ยง มันทำให้เราพ้นจากสิ่งที่ไม่เหมาะกับเรา แม้ในตอนนั้นเราจะยังไม่เข้าใจมันก็ตาม และเมื่อเรามองเห็นจริง ๆ ว่าไม่มีสิ่งใดถูกสร้างมาเพื่ออยู่กับเราตลอดไป เราจะเริ่มรู้จักรักตัวเองแบบไม่โทษตัวเอง เพราะเรารู้ว่าความรักที่ไม่ถูกตอบ ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยน ความฝันที่ไม่สำเร็จ ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการชี้ทางว่านี่ไม่ใช่เส้นทางของเราอีกต่อไป คนที่เข้าใจความไม่เที่ยง จะเริ่มรู้ว่าความรักที่แท้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องมีตลอด แต่คือสิ่งที่มาเพื่อนำบางอย่างมาให้เรา บางคนมาให้บทเรียน บางคนมาให้แรงบันดาลใจ บางคนมาให้ความรัก บางคนมาให้ความชัดเจนว่าชีวิตต้องเดินไปทางไหน บางคนไม่ได้นำสิ่งดีมาให้ตอนอยู่ด้วยกัน แต่ตอนเขาจากไป เขานำสติและปัญญามาให้เราแทน ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราฟรีๆ ทุกคนพาอะไรบางอย่างมาให้เสมอ แม้แต่คนที่ทำให้เราเจ็บที่สุด ก็มักเป็นครูที่สอนเราได้ดีที่สุด ความเจ็บปวดคือครูที่ซื่อสัตย์ มันไม่โกหกเรา มันไม่ยอมให้เราหลอกตัวเอง มันจะย้ำให้เรารู้ว่า ถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว ถึงเวลาเรียนรู้แล้ว และเมื่อเราเผชิญหน้ากับมันอย่างเต็มใจ มันจะเริ่มลดความคมลง เหมือนมีดที่ผ่านการใช้งานจนทู่ เหมือนลมแรงที่พอเวลาผ่านไปก็สงบ เหมือนเสียงร้องไห้ที่ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นการหายใจลึกๆ และในที่สุด มันจะกลายเป็นเพียงความทรงจำที่ไม่มีอำนาจทำร้ายเราเหมือนวันแรกอีกต่อไป ความไม่เที่ยงที่ได้พรากอะไรจากเรา มันแค่ย้ำเตือนว่าสิ่งที่เรารัก ก็มีทางเดินของมัน และเราก็มีทางของเรา เช่นกัน เมื่อเราไม่พยายามรั้งสิ่งที่จากไปแล้ว เราเริ่มมีพื้นที่ว่างในใจ พื้นที่ที่พร้อมจะต้อนรับสิ่งใหม่ หัวใจใหม่ ความสุขใหม่ เส้นทางใหม่ หรือแม้แต่คนใหม่ที่เหมาะกับการเดินเคียงข้างเรามากกว่า สิ่งที่เหมาะกับเรา จะเข้ามาในเวลาที่หัวใจเราว่างพอ ไม่ใช่ในวันที่เรายังยึดติดกับอดีต สุดท้าย ความไม่เที่ยงไม่ได้ทำให้ชีวิตโหดร้าย แต่ทำให้ชีวิตเป็นธรรมชาติ ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อให้เราเติบโต ไม่ใช่เพื่อทำให้เราพัง ชีวิตไม่ได้ตั้งใจทำให้เราเจ็บ มันแค่พยายามพาเราไปในทิศทางที่เหมาะกับเราที่สุด แม้บางครั้งเส้นทางที่พาเราไปจะเริ่มต้นด้วยน้ำตา แต่มักจะจบลงด้วยปัญญาและพลังใจที่แข็งแรงกว่าเก่าเสมอ และเมื่อถึงจุดที่เราเข้าใจความไม่เที่ยงอย่างลึกสุดที่สุด เราจะรู้ว่าการปล่อยวาง ไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการคืนอิสระให้หัวใจ
และเมื่อเราเข้าใจความจริงเหล่านี้อย่างลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตเราจะเริ่มผ่อนคลายลงอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เพราะสิ่งที่เคยทำให้เราทุกข์ สิ่งที่เคยทำให้เรากลัว หรือสิ่งที่เคยทำให้เรายึดติดจนร้องไห้อยู่นาน เริ่มกลายเป็นบทเรียน เริ่มกลายเป็นสิ่งที่เรามองได้ด้วยใจที่วางลง ไม่ใช่ใจที่เกาะแน่นเหมือนเมื่อก่อน ความไม่เที่ยง ไม่ใช่คำสอนที่ทำให้เราหมดหวัง แต่เป็นคำสอนที่ทำให้เรามีความหวังที่แท้จริง เพราะไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ทุกข์ก็ไม่คงอยู่ ความเสียใจก็ไม่คงอยู่ สิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตก็ไม่คงอยู่ เหมือนคืนที่มืดที่สุด ก็ยังต้องเปลี่ยนเป็นเช้าสว่างในที่สุด นี่แหละคือธรรมชาติ นี่แหละคือสัจธรรม เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยง เราจะเริ่มปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามธรรมชาติของมัน เราไม่วิ่งไล่ในสิ่งที่ไปแล้ว ไม่เกาะสิ่งที่กำลังจะหมดอายุ และไม่หวาดกลัวสิ่งที่จะเกิด เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งมาเพื่อมา แล้วก็ไปตามวาระของมัน
สิ่งที่ทำให้คนเป็นทุกข์ ไม่ใช่เหตุการณ์ แต่เป็นใจที่อยากให้ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม ทั้งที่ชีวิตไม่เคยรับปากว่าอะไรจะเหมือนเดิม เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง อยู่กับลมหายใจ อยู่กับสติ และอยู่กับความรู้ตัวว่า ทุกสิ่งกำลังเคลื่อนไปตลอดเวลา การอยู่กับปัจจุบันไม่ได้แปลว่าต้องปล่อยทุกอย่างไปหมด แต่หมายถึงการรับรู้ว่า สิ่งที่เรารัก มีค่าในตอนนี้ สิ่งที่เรามีอยู่กับเราในตอนนี้ และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ คือช่วงเวลาที่ควรให้ความสำคัญที่สุด เมื่อคุณเห็นความไม่เที่ยง คุณจะรักได้อย่างไม่ยึด ห่วงใยได้อย่างไม่เจ็บปวดเกินจำเป็น และก้าวต่อไปได้อย่างมีสติ ไม่ใช่ด้วยความกลัว เพราะคนที่เข้าใจความไม่เที่ยง จะไม่เสียใจนาน และยังจะกลับมายืนได้เร็วกว่าเดิมทุกครั้งที่ล้ม คนที่เข้าใจความไม่เที่ยง จะมีใจอ่อนโยนขึ้น เพราะเขารู้ว่า ทุกคนก็ต้องเจ็บ ทุกคนก็ต้องเสีย ทุกคนต้องผ่านช่วงเวลายากๆเหมือนกัน เขาจึงเมตตามากขึ้น ให้อภัยง่ายขึ้น และมองโลกด้วยสายตาที่นุ่มนวลกว่าเดิม และท้ายที่สุด ความไม่เที่ยงจะสอนให้เรารู้ว่า ชีวิตไม่สามารถสะสมได้ มีเพียงใช้ได้ และควรใช้กับสิ่งที่มีค่า ควรใช้กับคนที่ควรอยู่ในหัวใจ ควรใช้กับความสงบในใจ มากกว่าความวุ่นวายนอกตัว บางครั้งสิ่งที่เราตามหามาตลอด อาจไม่ใช่ความสำเร็จใหญ่โต แต่เป็นใจที่สงบเมื่อคิดถึงอดีต และมั่นคงเมื่อมองไปข้างหน้า เพราะชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไม่เคยเสียใจ แต่เป็นชีวิตที่ไม่ติดอยู่กับความเสียใจนาน เพราะเข้าใจว่ามันก็เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป และสุดท้าย ขอให้คุณจำไว้เสมอว่า ทุกลมหายใจคือโอกาสใหม่ ทุกเช้าที่ลืมตาคือการเกิดใหม่เล็กๆ และทุกความทุกข์ที่ผ่านเข้ามา คือบทเรียนที่ช่วยให้คุณเติบโต หากวันนี้คุณยังเจ็บอยู่ ไม่เป็นไร เพราะมันจะผ่านไป ไม่มีความเจ็บปวดใดอยู่กับเราได้ตลอดไป เพียงคุณรู้ทันมัน เห็นตามความจริงของมัน และปล่อยให้มันไหลไปเหมือนเมฆที่เคลื่อนผ่านฟ้า ขอให้ใจคุณเบาลงทุกครั้งที่ได้ฟังธรรมและเข้าใจธรรม ถ้าคุณรู้สึกว่าเสียงนี้คำสอนนี้ หรือเรื่องราวนี้ช่วยให้ใจคุณสงบลงได้แม้เพียงเล็กน้อย ขอฝากให้คุณกดไลค์เพื่อแสดงพลังบวก กดติดตามเพื่อไม่พลาดธรรมะใหม่ๆ และช่วยคอมเมนต์บอกความรู้สึกหลังฟังจบ เพื่อที่ผมจะได้รู้ว่าเนื้อหาแบบไหนช่วยคุณได้มากที่สุด ขอให้ทุกท่านมีความสงบในใจ และขอให้เข้าใจความไม่เที่ยง จนสามารถยืนอย่างมั่นคงบนเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ สาธุ ขอให้ทุกคนมีความสุขจากใจจริงครับ